เพื่อนครับอย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Cabal เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับมันเป็นเกมที่ มีรายละเอียดเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นช่วงเริ่มต้นเนี่ยต้องค่อยๆไปทีละเรื่องละเรื่องนะฮะ ครับค่อยๆดูไปทีละเรื่องแล้วก็ตอนนี้ แอดมาถึง ช่วงที่แอดมาติดเลเวล 30 นี่ครับ ทำ quest เลเวล 30 เพื่อที่จะ อัพ skill rank ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย มันยังติดอยู่นะฮะแต่ว่าเลเวลเนี่ยแอดเล่นหลังไมค์ไปจนทั้งเลเวลตอนนี้ มันทะลุไป 43 แล้วครับทะลุไป 43 แล้วแต่ว่า ไอตัว quest 30 ยังไม่ทำเลย แอดไปจัดการทำตรงนี้ก่อนเลยนะครับ quest ของ3เลเวล 30 เนี่ยที่จะไปเพิ่ม skill rank เนี่ย มันมีปัญหาเรื่อง dex นี่ไงแอดยังไม่ได้เพิ่มที่เคยบอกคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไว้เรื่อยว่า อย่าเพิ่งไปเติมไอตัว stat ทั้งหลายแหล่เนี่ยอย่าไปเติมตามใจชอบนะครับเอาไว้ค่อยๆตาม เติมตามที่เขาต้องการในช่วงแรกนี่นะครับนี่ฮะแตะตรงนี้ได้นะครับนี่ครับ แตะตรงที่ ไอคอนทีมเราเนี่ยครับตรงมุมซ้ายบนสุดนี่นะครับ มันก็จะเปิดหน้า Character Stat มาให้เราดูนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ถ้าเราจะผ่าน ทำ quest เลเวล 30 ไปได้นี่ stat ที่ต้องการก็คืออันนี้เนี่ย เราก็ต้องตามเขาเลยนะครับค่อยๆทำไปนี่ฮะเราจะไม่เสีย ค่าพวกอันนี้ฮะ strong strength intelligence dex เนี่ยฮะ เอา strength ก่อนนะครับ strength strong เนี่ย29ใช่ไหมครับเติมมาอีก8เรียบร้อยครบแล้วนะครับ89เติมไปอีก25 point เรามาตั้ง100กว่าแล้วนะครับเฮ้ยเกิน เอาแค่25ปั๊บ89ตรง60แล้วเติมไปอีก15เอาละครับ โอเคตรงแล้วนะครับพอตรงเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำ quest นี้ได้ นะฮะแล้วก็ การที่เราไปทำ quest ตรงนี้ได้เนี่ย quest level 30เนี่ย มันจะแรงขึ้นนะครับ monster จะแรงขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเพราะฉะนั้น อุปกรณ์เสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์สวมใส่ทั้งหลายแหละก็จะต้องจัดไอ้ที่มันดีๆหน่อยแต่ถ้าท่านผู้ชมคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเนี่ยผ่านตัวเลเวล30ไปแล้ว นะฮะถึงเลเวล30เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ มันจะได้ของแจกนะครับของแจกเป็น item มานั่นก็คือ ชุดนี้ เฮ้ยได้รางวัลแล้วเหรอได้รางวัลเป็น skill book นะครับ Defensive กับ Force Control อะไรดีเอ่ย Defensive Sense กับ Force Control แอดขอเลือก Force Control ดีกว่าไหมเนี่ย ให้เลือก Force Control แล้วกันนะครับ นะพอเลือก Force Control แล้วเนี่ยลองเข้าไปที่อุปกรณ์นะครับ เห็นไหมฮะ พอคุณผู้ชมถึงเลเวล 30 เนี่ยมันจะได้อุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์ของแจกมาเนี่ย ครบชุดเลยทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ 6 ชิ้นเนี่ยครบเลย แต่อย่าลืมนะว่าไอเทมเนี่ยมันมีเวลาจำกัด นะครับ เหมือนว่ามันจะจำกัดเวลาอยู่ นี่ไงครับ เขาจะจำกัดเวลาให้เราใช้แค่ 5 วันเนี่ยพอถึงวันที่ แอดเล่นวันนี้วันที่28 สิงหาถึงวันที่ 2เฮ้ย28 สิงหาอะไร28 กันยา วันที่ 2 ตุลาเนี่ยเวลา 17:45 เนี่ยมันก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ นะครับเพราะมันหมดเวลาทีนี้พอถึงตอนนั้นเนี่ยพลังเราก็จะยุบวาบหดลงมาเหลือเดิมที่เดิมนะฮะแค่ 20,000 กว่า เพราะนั้นช่วงนี้ที่ได้อุปกรณ์ดีๆมาเงี้ยลุยนะครับ ลุยเลยนะฮะถ้าเกิดมีเวลา อัพเวลยาวนะครับ เก็บเวลยาวเนี่ยตีมอนอะไรเนี่ยฮะลุยได้เลยนะครับ ตีมอนเนี่ยจะได้ทั้งค่า EXP ได้ skill EXP แล้วก็ได้ ไอเทมมาด้วยเอาไปขายนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะฮะนี่ อันนี้เป็นมือนะครับ มือเนี่ย ก็จะมีเนี่ยฮะนี่เพิ่มมานี่เห็นไหมครับนี่ เพิ่มมาให้มี absorb 4%เนี่ย มีดูดเลือดด้วยนะครับเนี่ย ยังไงว่าพอตีไปเนี่ยมันจะดูดเลือดจาก monster กลับมา 4%นะฮะแล้วก็มี on skin amp เนี่ย skin amp ทุกอย่างบวกอีก 70%โหเยี่ยมมากเลยนะครับเนี่ยจะได้มาให้เราแค่ 5 วัน นะครับ อันนี้ของฟรีนะครับ ได้มาประมาณเลเวล 30 ได้มาแล้วใช้เลยแล้วลุยเลยนะครับ ไปเก็บเวลกันเลย แล้วก็ อันนี้ก็คือ ด่านที่ 30 เราผ่านนะไปดู skill rank เรานะครับ skill rank เรา นี่ฮะ skill rank เราผ่านมาที่ skill rank ที่ 4 ใช่ไหมเอ่ย skill rank ไปถึงขั้นที่ 4 แล้วนะ แต่ว่าเรายังไปไม่ได้ เพราะว่า ตรงนี้เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องใช้ 96 ชิ้นนะฮะ 96 เนี่ยเราถึงจะ skill XP เต็ม 96 หลอดนะครับ มันจึงจะอัพ skill rank ไปเป็น จากRegular ไปเป็น Apprentice เอ้ย Apprentice ไป Regular แล้วไป Expert จะไป Expert นะครับ เนี่ย ตอนนี้เราจะดู skill rank เราไปถึงไหนเนี่ย เราต้องไปดูที่ ซื้อ rank ไหน เราต้องไปดูที่ คาร่านี่ไงครับ ดูที่คาร่าเลย เอ้ย คาร่า เข้านี่สิอ้าวกลายเป็นรับ quest ของคาร่าไป คาร่า เอามาดูเลยสิอ้าวไปเลย กลายเป็นรับ quest ของคาร่าไปเอาโอเคทำ quest ให้เธอก่อนนะครับ ทำ quest ให้เธอก่อน เอาละฮะ ปั๊บ เรียบร้อยส่ง quest เฮ้ยแมงมุมยักษ์นี่ฮะ ภาคไอตัว Infinite Combo เนี่ย ตัว monster ต่างๆ เนี่ย Cabal เขาทำมาใหม่เลย ปรับมาใหม่เลย นะฮะหลายๆตัวนะครับ ตัว monster คาร่าขอเข้าร้านหน่อยซื้อ skill book นี่ไง เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Regular 3นะครับ Regular 3ใช่ไหมครับ แล้วก็เราจะไปที่จาก Regular 3 เราจะข้ามไปที่ Expert 4 อันนี้ Expert เนี่ยเป็นระดับ 4 เราจะต้องทำ quest อันนี้ก่อนนะครับ quest ของเลเวล40นะฮะเมื่อเราทำ quest ของเลเวล30 ได้เราก็จะผ่านแค่ Regular Regular ก็จะมี skill ให้เราใช้นะครับ เลือกเนี่ยฮะเนี่ย นะครับ เฮ้ยแต่ Frost Slug นี่เรามีแล้วเราได้เป็นรางวัลมานะครับ Frost Slug นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราจะซื้อเราก็มาเลือกดูได้นะครับ แต่ว่า skill เก่าเนี่ย skill ระดับ skill rank 2เนี่ย rank 2เนี่ย Apprentice เนี่ยมันก็ ดูแล้วไม่มีอะไร Rolling Launcher ก็ไม่น่าจะมีอะไร ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เราก็ ข้ามไปเลยเราไปดูของ Regular Regular นี่ ก็ยังมีอะไรที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เนี่ยอย่างกับ Shot Impact เนี่ย Shot Impact ก็ Magic Skill Amp ดูรายละเอียดนะครับ 25% แล้วก็มี Attack 200 Stun จะดีก็มี stun มา 55% หยุด ทำให้ monster เนี่ย stun หยุดนิ่งอยู่นะฮะ แต่ว่าใช้ไอ้ตัวเวท 22 หน่วย เวลาที่ใช้ในการไล่ 3.3 วินาที นะฮะ แล้วก็ระยะเวลาในการ cooldown 3.3 วินาที แล้วใช้เวลาไล่ 2.7 วินาทีตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ แต่ว่าแอดจะยังไม่ซื้อตอนนี้นะครับ ยังไม่ซื้อ skill ตอนนี้ แอดจะพาไปดูว่านี่เงิน หลังจากที่แอดไปฟาร์มเวลนะครับ โดยการตีมอนเนี่ยก็แล้วก็ทำ quest ด้วยเนี่ยทำ quest ขึ้นมาถึง ผ่านเลเวลถึงเลเวล43เนี่ยก็ได้เงินมา 260,000 เพราะนั้นเราจะสามารถที่จะเข้าไปอัพ skill เดิมๆได้ นะอัพ skill เดิมเอาลองดูนะครับ อัพ skill เดิมที่เราจำเป็นต้องอัพก็คือ skill นี้เลยสำคัญมากเพิ่มเลือดเนี่ย skill เพิ่มเลือดนะครับ เราจะอัพเป็นระดับ 3 นะครับ นะได้แล้วนะครับ นี่ มาแล้วเปิดข่าวให้แล้วนะครับ นี่ใช้เงิน 14,000นะฮะ ใช้เงิน 14,000ที่คราวที่แล้วที่แอดติดนะ เมื่อคลิปก่อนนะแอดติดตังค์ไม่พอ ไม่สามารถอัพเป็นเลเวล3ได้ แล้วก็ skill point ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้โอเค แอดจะอัพเลยฟับเป็นระดับ 3 ส่วนการจะอัพเป็นระดับ 4 ต้องทำ quest เลเวล40 ก่อนนะฮะโอเค ตอนนี้พอมาเป็น อัพไอตัวนี้เป็นระดับ 3 แล้วเนี่ยไอตัวเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกตัวอะไรเนี่ยตัว Vitality Mastery เพิ่มเลือดให้เป็น จากเดิมแต่อันนี้ที่เลือดตัวนี้เป็นพันกว่าเพราะว่าแอดมีอันนี้อยู่นะครับแอดใช้ตัวนี้อยู่ แอดใช้น้ำยาตัวนี้เข้ามาช่วย น้ำยาเพิ่มเลือด ตัวนี้แถวๆเนี้ย น้ำยาเพิ่มเลือด น่าจะประมาณเนี้ยนี่ครับเนี่ยประมาณพวกเนี้ย นะฮะมันจะเพิ่มเลือด สมมติว่าลองดูนะเนี่ยฮะอันเนี้ย เนี่ย บอกว่า จำกัดเวลาเหมือนกันพวกนี้หมดวันที่28ในวันนี้เองนะครับวันนี้เวลาบ่าย 3:43 น.เนี่ย ขวดยานี่จะหมดอายุแล้วนะครับ เนี่ยจะหมดอายุแล้วเพราะฉะนั้นใครมีก็ใช้ไปเลยเป็น Holy Water นะครับ Holy Water เนี่ย น่าจะไปเพิ่มเลือดนะครับเป็นสีแดง แอดจะลองดูนะครับลองดูที่ว่าจะใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้เพราะแอดใช้ไปแล้วนะครับเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ย ใช้ไปแล้วเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ย Holy Water เนี่ยมันจะอยู่ได้1วัน นะ1ขวดพอใช้ปั๊บมันจะอยู่ได้1วัน24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเมื่อแอดเติมไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถเติมซ้ำได้ นะฮะไม่สามารถเติมซ้ำได้เพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือเนี่ยเสียดาย ขายก็ไม่ได้นะไม่ได้ราคาเนี่ยฮะพวกนี้อันนี้ยังอยู่อันนี้ยังใช้ได้ถึงวันที่2ตุลาโอเคอยู่ แล้วก็อันนี้28เนี่ยหมด อันนี้เป็น Holy Water เหมือนกันนะเนี่ย หมดนะครับหมดวันที่28เวลา16 น.อันนี้หมดเวลา15 น.เพราะว่าเราได้รับ drop มาคนละเวลากัน อันนี้อยู่ไปถึงวันที่3เดือนหน้าโอเคอยู่นะครับโอเคโอเค อย่างนี้ให้ได้อยู่ อันนี้เป็น Holy Water ใช้สำหรับพลังเวท15นาทีนะครับพอใช้ปั๊บ จะใช้ได้15นาทีน่าจะเติมพลังเวทเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะใช่จริงไหมนะฮะลองดูนะครับ แอดจะกดใช้ เฮ้ยกดใช้สิ พลังเวทเป็น239นี่นะครับ239อยู่ได้15วินาทีเดี๋ยวลองดูที่ว่ามันจะได้อีกไหม ใช้ปั๊บ เฮ้ย มันไม่เพิ่มอ่ะไม่เห็นเพิ่มเลยอ่ะไม่เป็นไรครับ ก็มันมีเวลากำหมดเวลาตามกำหนดนะครับเราใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับนี่เราใช้ได้แค่วันที่1อีก 2-3 วัน นี่นะฮะ มันจะไปเพิ่มพวกนี้ เนี่ยเพิ่ม Magic Attack เพิ่ม Defense เพิ่มพวกนี้นะครับโอเคอยู่ เอาละฮะค่อยๆใช้ไปทีละอย่างนะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ เพราะว่าเกม Cabal เนี่ยมันรายละเอียดเป็นเยอะนะฮะ ขนาดแอดเนี่ย เล่นมาตั้งไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่ว่าเล่นๆหยุดๆเลยนั้นหยุดเลยพอหยุดไปนานๆก็ลืมนะฮะต้องมาค่อยๆไล่ใหม่ แต่ว่าไล่ก็ไม่นานมันก็จะคืนนะได้ฟื้น ความทรงจำได้เอาละครับอ๋อนี่ไง พอเราใช้ไปปั๊บมันจะมาติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับว่าตอนนี้ใช้15นาที15นาทีมันก็จะหายไป เราก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวหมดเราก็มาใช้ใหม่ได้เอาโอเคนะครับตอนนี้แอดจะพาไป ฟาร์ม ฟาร์มมอนกันนะครับ วิธีการฟาร์มมอนก็แตะตรงนี้ได้นะครับ monster ที่เราจะ warp ไปนะครับฟาร์มมอนแบบง่ายๆ แต่ตรงนี้เมืองหลักที่จะไปก็มีอยู่3เมืองนี่นะฮะ3เมืองเนี่ย เมืองแรกจาก Green Despair เนี่ยจุดที่เราฟาร์ม monster ง่ายที่สุดคืออันนี้นะครับ ตรงนี้เลย นี่นะฮะ แตะเลย แตะปั๊บมันก็จะเข้าไปเลยเราก็แตะที่ auto เนี่ยตรงมุมล่างนี่นะครับนี่ auto เนี่ย แตะ auto ปั๊บเห็นไหมฮะเราก็จะมาสู้กับมอน แล้ววิธีจะไปฟาร์มเวลโดยการตีมอนเนี่ยให้สังเกตที่ชื่อของ monster นะครับ ถ้าชื่อของ monster เนี่ย monster เนี่ยถ้ามีชื่อตรงหัว เป็นสีเหลืองถ้าชื่อเป็นสีเหลืองนะแสดงว่า เลเวลของมอนกับเลเวลของเราเนี่ยใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเลเวลของมอน50เลเวลของเรา43เลเวลของมอนนะสูงกว่าเรานิดหน่อย สูงกว่าเรานิดหน่อย ชื่อก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงกรณีอย่างเงี้ยเราตีแล้วเราจะได้เยอะได้ค่าตัวนี้เยอะนี่ครับเห็นไหมครับ ค่า EXP เนี่ยบวก921เนี่ย 921เพราะมันมีบวกตรงนี้อีก300% เห็นไหมครับ ถ้าชื่อของ monster เป็นสีเทาๆดำๆมาแสดงว่าเลเวลของ monster ต่ำกว่าเราไม่ต้องไปตีครับเสียเวลา จะไม่ค่อยได้ค่า EXP ยกเว้นว่าเราจะไปตีเพื่อ มันมีเพื่อไอ้นี่ด้วยนะครับ ถ้าตี monster ที่เลเวลต่ำกว่าเรามากๆเนี่ยทีเดียวตายทีเดียวตายเนี่ย เราก็จะได้ค่า skill EXP นะฮะได้ค่า skill EXP นะเพื่อไปเลื่อน skill rank ไปเลื่อน skill rank นะครับ ขึ้นมาให้มันเต็มหลายๆหลอดเร็วๆอ่ะตามกำหนดอ่ะเนี่ยฮะตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ skill EXP ตรงนี้นะครับให้มันเต็มหลอดเร็วๆเราก็ไปตี monster ที่อ่อนๆ ชื่อเป็นสีเทาๆนะเลเวล monster ต่ำกว่าเราเยอะๆตีทีเดียวตายทีเดียวตายแล้วเราก็ใช้ skill ที่เป็น skill เล็กๆ skill ระดับต่ำนะฮะ ที่ใช้พลังเวทน้อยๆตีไปเรื่อยๆนะนอกจากเราจะได้ skill EXP ที่จะมาใช้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้อุปกรณ์ด้วยเพื่อเอามาขาย นะฮะอันนั้นคือกรณีที่เราต้องการที่จะปั๊ม skill EXP แต่ถ้าเราต้องการปั๊มเวล ตรงนี้นะครับ ต้องการปั๊มเวลตรงนี้ก็ให้เลือก monster ที่ชื่อเป็นสีเหลืองอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนหวังว่าจะสนุกกับ Cabal นะครับพบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ